โดรนตรวจจับวัชพืช ที่มา การทำการเกษตรของเกษตรกรส่วนใหญ่ใช้แรงงานคนในการกำจัดวัชพืช ทำให้มีความล่าช้าในการกำจัดวัชพืช และการที่คนเข้าไปฉีดพ่นยาเพื่อกำจัดวัชพืชเองอาจทำให้ได้รับอันตรายจากสารเคมี สร้างนวัตกรรมขึ้นมาใหม่ วัตถุประสงค์ เพื่อนำเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการทำการเกษตร เพื่อลดต้นทุนและบุคลากรในการทำการเกษตร เพื่อหย่อนระยะเวลาในการกำจัดวัชพืช เพื่อความแม่นยำและประสิทธิภาพสูงสุดในการกำจัดศัตรูพืช เพื่อสร้างนวัตกรรมสำหรับเกษตรกรไทย ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ สามารถนำเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการกำจัดวัชพืชได้ สามารถลดต้นทุนค่าแรงของคนงานในการกำจัดวัชพืช สามารถลดเวลาในการกำจัดวัชพืชได้ สามารถกำจัดวัชพืชได้ทั่วถึงในระยะเวลาที่เร็ว สามารถสร้างนวัตกรรมการเกษตรเพื่อนำไปใช้ได้จริงและมีประสิทธิภาพ หลักการทำงาน โดรนตรวจสอบตามแปลงพืชเพื่อหาวัชพืช และมีระบบเซ็นเซอร์พ่นยาฆ่า เพื่อทำให้ลดแรงงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลมากขึ้น เนื่องจากโดรนส่งสัญญาณเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์มือถือ แสดงผลให้ผู้ผลิตรับทราบ นวัตกรรมที่คาดว่าจะเกิดขึ้น โดรนตรวจจับวัชพืชที่มีประสิทธิภาพ การทำงานเป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้ ช่วยลดเวลาในการกำจัดวัชพืช เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น ลดการจ้างแรงงานในการกำจัดวัชพืช